9โอ้โห2,200ทุกคนเอ้ยไหล10อีกเต็มคาราเบล โอ้โห เฮ้ย3,300 3,300คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้มาพบกับน้องแคทลี่อีกแล้วหายหน้าหายตาไปหลายวันเลยมีใครคิดถึงแคทลี่กันบ้างไหมมาวันนี้แคทลี่กลับมาแล้วนะคะกับเกมสาวถ้ำลูกรักเราเหมือนเดิมคลิปนี้แคทลี่พกทุนมา100กว่าบาทนะคะเพราะว่าได้กำไรมาจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วทุน300แตกมา1,015 บาทแคทก็เลยไม่เติมเพิ่มละเอา 1,000 มาเล่นคลิปนี้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเน้นซื้อนะคะแคทลี่ก็เลยต้องพกทุนมาเยอะหน่อยนะสำหรับเว็บที่แคทลี่เล่นก็จะเป็นเว็บ messiblue เหมือนเดิมเลยเว็บนี้นะคะเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำที่สำคัญไม่ต้องทำ turn มีหลากหลายค่ายเกมให้เลือกเล่นกันเลยนะสำหรับ messiblue นะคะแอดมินบริการดีตอบดีนะแล้วก็แคทลี่จะมีกลุ่มด้วยค่ะพี่ๆเป็นกลุ่มรวมยูทของแคทลี่นี่แหละ มีคือแบบรวมยูทของแคทลี่ของบอยวันวันของกันเนอร์แล้วก็ของไอติมนะคะเป็นคนนำเกมแตก4คนนี้นะที่แบบทำหน้าที่เดียวกันกับแคทลี่ในกลุ่มนะคะยูทแต่ละคนใครแตกใครปังใครเกลือเกมไหนเนี่ยเขาจะพูดคุยส่งเกมแตกส่งเกมเกลือบอกกันตลอดแบบให้ระวังนะเกมนี้เกลือมากเกมนั้นปังไปตามกันได้เลยประมาณนี้นะคะนี่อย่างน้องเมย์สาวสวยคนนี้ของแคทลี่เติม60ถอน1,600เอาไงพี่ชายเติม60ถอน1,600ปังไม่ไหวแล้ว แล้วก็นี่นะคะกันเนอร์ก็นำเกมแตกมาจอง2ไปแล้วแต่แคทลี่ลองเล่นมาจองแล้วโคตรเกลือเลยในกลุ่มจะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยนะมีแจกทุกวันนะคะใครเป็นผู้โชคดีได้รับเครดิตฟรีไปนะคะในวันนั้นๆปั่นได้เท่าไหร่ถอนเลยเต็มจำนวนแคทลี่ไม่มีหักอะไรใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ตามแคทลี่เข้ากลุ่มได้เลยนะคะมาทุกคนเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไม่ได้เล่นหลายวัน ขอ bet 5เลยขอ bet 5เลยไหลนอกไปพี่ชาย30หมุนเดี๋ยวซื้อ bet 5ตามด้วยไป bet 10เลยนะคะเอ้ยเราไม่ไล่แล้ว bet 1 <laughs> เรามีทุนเยอะเราไม่ไล่แล้ว bet 1เอ้ย เดี๋ยว ทำไมหมุนทิ้งเลยล่ะ ทำไมหมุนทิ้งงั้นน่ะ คลิปที่แล้วแคทเล่น bet 3ยังไหลนอกดีอยู่เลยนะ ทำไม bet 5แคทเกลือแบบนี้อ่ะ โอ้ทุกคน1,000เราเหลือ890ไวมากนะคะ ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยอะตังหายไปแล้วเกือบ200อะ โอ้แย่เลยทีนี้ เนี่ยทุกคนแต่ละ bet อะมันไหลไม่เหมือนกันนะเนี่ย bet 3มาไหลดีมากนะจริงๆคลิปที่แล้วอะ อันนี้ bet 5แคทไม่ไหลเลย อะขอลองซื้อหน่อยดีกว่าแบบปิดโบ bet 5 250ก็บอกแล้วว่าคลิปนี้พกทุนมาเยอะเพราะว่าแคทกะเอามาซื้อไงพี่ๆ ไม่ไหวอะ ไม่ไหวอะมันทำกันเกินไป มันทำกันเกินไปไม่ไหลนอกเลยจะมีตังค์ไปซื้อ bet 10ไหมเนี่ยทุกคน คือถ้าเราไหลนอก bet 10สัก30หมุนแล้วไม่ไหลเลยเนี่ยยังไงตังก็ไม่พอซื้อนะคะ เพราะฉะนั้น bet 10แคทอาจจะไหลนอกไม่ถึง30หมุนนะเดี๋ยวลองเชิงก่อน โอ้โหโคตรเกลือ โอ้โหทุกคนสาวถ้ำวันเนี้ยตัวคูณนะไม่ค่อยขึ้นเลยแต่มันอะไหลจ่ายให้เราอยู่แต่ไม่ได้ไหลเยอะทุกไม้ขนาดนั้นมันไหลจ่ายให้เราอยู่แต่มันติดตรงที่ว่ามันไม่ได้ลื่นทุกคนเข้าใจปะคือหมุนไปหนึ่งหมุนมันก็ไหลหนึ่งโป๊ะแทนที่หมุนหนึ่งหมุนมันจะไหลโป๊ะแรกโป๊ะสองโป๊ะสามไปเนี่ยเพราะว่ามันก็จะได้ตัวคูณเพิ่มด้วยไง เนี่ยตัวคูณวันนี้สาวถ้ำแบบไม่ไหลลื่นเลยนะ อ่ะซื้อ250ดูสภาพ ซื้อ250ดูสภาพ โอ้โหขาดทุนไป75 บาทนะคะ ซื้อ bet 5ขาดทุนเดี๋ยวแคทแคปลงกลุ่มก่อนนะแคทแต่แคทปังเกมไหนมาเวลาอัด YouTube แคทจะส่งลงกลุ่มตลอดนะคะพี่ๆมาขอสัก10หมุนหน่อยมาไหลนอก ไม่ไหวว่ะทุกคนหรือว่าเป็นเพราะว่าซื้อ bet ขี้วะ เออหรือว่าเป็นเพราะซื้อ bet ขี้ อ่ะเดี๋ยวแคทลองซื้อ bet 10บ้าง ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าอ่ะแต่แคทว่าถ้าไหลนอกไม่แบบไม่เวอร์วังอลังการเนี่ยมันจ่ายแต่มันเหมือนกักอะไรบางอย่างไว้อ่ะเดี๋ยวลองซื้อ bet 10แบบเปิดโบดีกว่า หรือเมื่อกี้มันอาจจะผิดพลาดตรงที่เราไปปิดโบซื้อนะสิพี่ชายของหาหน้าเกมสวยๆเลยตัวแพงอยู่เยอะๆเลยแล้วเดี๋ยวเราจัดการซื้อนะคะ โหหน้าเขียวเหรอ หน้าเขียวเยอะกับ scatter 3ตัว เอาไงดีวะทุกคนอ่ะโอเคจัดไป500เปิดโบซื้อขอปังๆเลย ขอปังๆเลยนะ โหยไม่งั้นกำไรที่แคทได้มาจากคลิปที่แล้วนี่700กว่าบาทนี่แคทหมดเลยนะ 1,000 น่ะ เท่ากับว่า2คลิปโอ้ scatter เยอะมากค่ะ14หมุนเลยพี่ชาย14หมุนเลยพี่ชาย โอ้ไปครับไปครับหมุนกันให้หน้าตั้งกันไปข้างเลยพี่ทำ ซื้อ500บอกแล้วว่าไม้นี้จะแจ้งเกิด ไปดิเอ้ยอยากกักตัวคูณไหลหน่อย โอ้โหเนี่ยมันไม่ไหลลื่นอะ หมุนหนึ่งก็ไหลโป๊ะหนึ่งเนี่ยไม่คุ้มเลยทุกคนแต่ไม่เป็นไร scatter เรามี6ตัวนะคะ14หมุน มา144บาทแล้วโอ้โหจัดไปอีก300ไหลโอ้โหหน้าเขียวอีก288ทุกคนไม้นี้แจ้งเกิดของจริงว่ะไม้นี้แจ้งเกิดของจริงทุกคน bet 10ซื้อ500เปิดโบนะคะได้มา 1,750 บาท scatter 6ตัว14หมุนตอนนี้เหลืออีก9หมุน ตอนนี้เหลืออีก9หมุนเน้นๆเฮ้ยไม้นี้ปังเลยบอกแล้วว่ามันกักจ่ายเราต้องหา bet หาเปิดโบปิดโบหาช่วงจังหวะในการซื้อให้ถูกต้องนะคะ ปังเลยปังเลยใครไม่ปังแคทปังอะเอ้า ใครไม่ปังแคทลี่ปังเอ้า โอ้โหเฮ้ย 1,800เอาอีก 2,000 ไปเลย 2,000 ไปเลยตัวคูณมาถึง20แล้วอย่ากักเอ้ย 1,900โอ้โห 2,200ทุกคนเอ้ยไหล10อีกเต็มคาราเบลโอ้โห เฮ้ย3,300 3,300เฮ้ย โอ้ โห ใครไม่คุ้มแคทคุ้มนะ ใครไม่คุ้มแคทลี่คุ้มอ่ะเอ้า โอ้โห ทุกคน คูณ3โอ้โหหน้าแดงอีกโอ้โหเชี่ย ถามจริง ถามจริง 9,800เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน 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 ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะซื้อ bet 10 500ใจเย็นๆก่อน 9,800เดี๋ยว เดี๋ยว ทุกคนตั้งแต่ปี 2566 มกราคมกุมภามีนาจนสิ้นเดือนมีนาแคทเล่นมา3เดือนเนี่ยปีนี้แคทไม่เคยซื้อ500แล้วแตกเฉียดหมื่นแบบนี้เลยอันนี้เป็นครั้งแรกของปี 2566 ขอจารึกวันนี้ไว้เลย เฮ้ย เฮ้ย ซื้อ bet 10โอ้ โหทุกคนอันนี้แคทยังอึ้งอยู่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวมันก็จะมีคอมเมนต์ <coughs> เดี๋ยวมันจะมีคอมเมนต์ว่ายูแคทเล่นยังไงก็แตกดีเดี๋ยวรอชมเลยนะ อันนี้คือไม่ได้โม้ <coughs> อันนี้คือพูดจริงทุกคน3เดือนนี้เนี่ย ไม่มีนะซื้อ500แตกเฉียดหมื่นอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวแคทต้องถอนแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวแคทต้องถอนละก่อนถอนขอ bet 30อีกสัก10หมุนมา โหเฮ้ย โหเฮ้ยทุกคน เฮ้ยนี่หุยโคตรดีอ่ะ โอ้โห bet 30ไหลนอก 2,200เช็ดแช่ เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ยพี่ตั้ม เฮ้ยหรือมันอาจจะเกี่ยวกับการพักยุทธ โอ้โห โอ้ โหเดี๋ยว bet 30ไหลนอก 3,400ถ้าให้แคทคิดนะ ถ้าให้ตอนนี้แคทลี่แบบเดาคร่าวๆเลยจากแนวเกม แคทว่า bet สูงน่าจะมาดี bet สูงน่าจะมาดีดังนั้นใครทุนเยอะลองเล่นดูนะคะสาวถ้ำ bet 10ขึ้นไป bet 10ขึ้นไปลองไปเสี่ยงดูกันนะเพราะว่าคลิปที่แล้วที่แคทเล่น bet 3อ่ะมันจ่ายไม่เยอะแต่มันจ่ายให้เรื่อยๆกำไรคือไม่ได้เวอร์คลิปที่แล้วทุนมา300เนี่ยปั่นไหลนอกไปเรื่อยๆอ่ะแคทก็ได้มาแบบ600 700แต่พอก่อนท้ายคลิปเนี่ยแคทดี้ไป bet 10 bet 10ไหลนอกมาทำให้แคทมีทุนบวกมา 1,000 แล้วแคทก็เอา 1,015 บาทนั้นน่ะมาปั่นคลิปนี้นะคะที่ทุกคนเห็นในต้นคลิป แล้วตั้งแต่ต้นคลิปแคทก็เล่น bet 5จนมาถึง bet 10จนมาถึง bet 30ทุน 1,000 แคทลี่ถอนไปเนี่ยเกือบ 15,000 นะทุกคน คือว่าไม่ได้เลยนะ คือปังมากทุกคน อันนี้คืออ่ะดูแนวทางกันละกันใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะในกลุ่มแคทลี่นะคะเนี่ยแคทปังมาเมื่อกี้แคทก็แคปทุกช็อตเลยแล้วก็ลงกลุ่มดูเพื่อเป็นแนวทางในกลุ่มแคทลี่ได้เลย ลิงก์ทางเข้ากลุ่มอยู่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ